สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำขนมนะคะ ซื้อกล้วยไข่มาไม่มีใครกินนะคะจะมาทำขนมจ้า กล้วยไข่นะคะ เราจะทำกล้วยไข่ มีกล้วยไข่ก็ทำกล้วยไข่นะคะ โอเค วันนี้จะเน้นกล้วยนะคะ วันนี้จะเน้นกล้วย ไม่เน้นแป้งเท่าไหร่ แป้งเราก็ใช้แป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งมันสองอย่างนะคะ อันนี้เป็นกล้วยไข่นะคะ กล้วยไข่จากจีน จะไม่เหมือนกล้วยไข่บ้านเรานะคะ กล้วยกล้วยไข่อ่าของเมืองไทยเนี่ยรสชาติมันจะอร่อย มันจะมันจะเหนียวมันจะนุ่ม อันนี้มันจะไม่ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ ก็รสชาติก็ไม่หวานนะคะ ไม่มีความหอมนะคะ ไม่อ่ามีความหอมอยู่นิดนึง มีความหอมอยู่แต่ว่าไม่หอมไม่เหมือน กล้วยไข่เมืองไทย มีความหอมอยู่แต่ว่า รสชาติไม่หวาน ไม่หวานมาก ก็จะเอามาทำขนมนะคะ จะเอาไปนึ่งใส่แป้งแล้วก็ใส่กะทิแล้วก็นึ่ง กะทิจะจะใส่กะทินิดเดียวก็ใส่กะทิไม่เยอะ วันนี้จะเน้นกล้วย ใส่กล้วยเยอะหน่อยเนื้อกล้วยเยอะหน่อยแป้งน้อยหน่อยนะคะ กล้วยเรามีเยอะเลยซื้อมาหวีหนึ่ง ปรากฏว่าไม่มีใครกินกล้วยเลย ก็จะมาทำขนม ไม่ทำวันนี้ก็เสียนะคะ โอเค เราจะหั่นเป็นชิ้นๆ เราไม่ทำให้เละมากเท่าไหร่ เน้นเนื้อกล้วย โอเค เราจะหั่น หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เล็กเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เราจะไม่บี้ให้ละเอียดนะคะ เราจะใส่แบบนี้ไปเลย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เน้นเนื้อกล้วยจ้ะ ใครจะบี้ให้ละเอียดก็ได้นะคะ จะบี้เอาก็ได้จ้ะ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้จะไม่บี้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอา จะบี้ก็ได้จ้ะ จะบี้ก็ได้นะคะ บี้ก็ได้ไม่บี้ก็ได้ ชอบละเอียดก็บี้ไปเลย ใช้มือ ล้างมือให้สะอาดใช้ได้แล้วจ้า ทำกินเองไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ เราจะทำหน้ากะทินะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้เราจะทำหน้ากะทิ เราจะใส่แป้ง เราจะใส่แป้งเข้าไป เป็นแป้งข้าวเหนียว ใส่ประมาณครึ่งถ้วย ใส่ประมาณครึ่งถ้วย แล้วก็แป้งมันนิดนึง แป้งมันครึ่งของครึ่งถ้วย แป้งมันครึ่งของครึ่งถ้วยประมาณนี้นะคะ ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือครึ่งช้อนชา จากนั้นก็ใส่น้ำตาล สูตรนี้จะเป็นหน้ากะทิ กล้วยนี้ไม่มีความหวานเท่าไหร่ก็จะใส่พอประมาณนะคะ เราจะใส่อ่าหน้ากะทิ หน้ากะทิก็จะหวานหน่อยนะคะ จากนั้นเราจะใส่กะทิเข้าไป ใส่กะทิเข้าไป กะทิเราจะไม่ใส่เยอะ เราใส่แค่กระป๋องเล็ก ใส่แค่กระป๋องเล็กแล้วก็เติมน้ำไปหน่อยนึงก็ใช้ได้แล้วนะคะ เติมน้ำไปหน่อยนึง ใส่กะทิแล้วเติมน้ำไปนิดนึง ทำไม่เละมาก ประมาณนี้กำลังพอดีนะคะ ไม่ใส่น้ำเยอะ โอเค สามารถชิมดูได้ว่าจะเอาหวานประมาณไหน แต่อย่าลืมไปว่าเดี๋ยวเรามีหน้ากะทิใส่ เราจะใส่หน้ากะทิไปเข้าไปด้วยหน้ากะทิก็จะหวาน เราจะใช้เราจะทำไม่หวานมาก กล้วยมีความหวานไม่มากแต่ก็หวานแล้วนะคะ ชิมดูได้ใช้นิ้วแตะเข้าไป ไม่หวานเท่าไหร่ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง เอาพอดีละขนาดนี้พอดีละจะทำไม่หวานมากจะทำหน้ากะทิให้มันหวานหน่อย เอาหวานประมาณนี้ ไม่หวานมาก สูตรนี้เราจะไม่บี้กล้วยนะคะเราจะใส่ไปแบบนี้เลยจ้ะ โอเคส่วนกล้วยเนี่ยก็ใช้ได้ละ ทีนี้เรามาทำหน้ากะทิ หน้ากะทิเราก็จะมีกะทิ ใส่กะทิเข้าไปใส่น้ำนิดนึงน้ำนิดเดียวพอนิดเดียวนะคะ ใส่น้ำนิดเดียวน้ำนิดเดียวพอ ใส่น้ำก้นกระป๋อง ใส่เกลือนิดนึงใส่เกลือครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา นิดเดียวใส่เกลือนิดเดียว จากนั้นก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลเดี๋ยวเรามาชิมได้นะคะ อ่าหวานประมาณนี้ จากนั้นเราใส่กลิ่นวานิลาไปนิดนึง กลิ่นวานิลา จากนั้นเราใส่แป้งข้าวโพดไปสักสองช้อน เดี๋ยวเรามาชิมก่อนว่ามันหวานพอหรือเปล่า ส่วนกล้วยที่เราผสมไว้ก็มีความหวานแต่ไม่หวานมาก หน้ากะทิให้มันจะออกมันหวานนิดนึงหวานนิดนึงนะคะ ชิมดูก่อนใช้นิ้วแตะ ไม่หวานมากนะคะไม่มีความหวานเลยก็ต้องใส่น้ำตาลเข้าไปอีก ประมาณนี้โอเคแล้ว ใส่ แป้งข้าวโพดไปสัก สองสามช้อน สองสามช้อนประมาณนี้ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ได้แล้วนะคะ หน้ากะทิได้แล้วทีนี้เราก็มาตักใส่พิมพ์ เพื่อเราจะเอาไปนึ่งนะคะตักใส่พิมพ์เลยนะคะ เราจะใช้พิมพ์ตัวนี้นะคะ ตักก็อย่าตักจนล้นเกินนะคะตักพอดีพอดีให้มันพอดีพอดี เราต้องเผื่อเอาไว้ราดหน้ากะทิด้วยนะคะ เออพิมพ์นี้เสียไปแล้ว สูตรนี้ก็จะเน้นกล้วยนะคะกล้วยไม่บี้จ้ะ เราจะเอาไปนึ่ง เราจะใช้แค่นี้พอนะคะ โอเค ได้ละ เตรียมนึ่งกันเลยจ้า มาจากน้ำเดือดเราจะใส่ลงไปนึ่งนะคะ โอเค นึ่ง อ่า สิบสองนาทีถึงสิบห้านาที เพื่อความแน่ใจนึ่งไปเลย สิบห้านาทีนะคะ มาจ้า เราจะมาใส่หน้ากะทินะคะ โอ้ย ฟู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  เดี๋ยวต้องรอพักหนึ่งก่อนนะคะ รอแป๊บหนึ่งรอให้มันแฟบลงก่อนนะคะ เวลาเรานึ่งนะ เราตัก เราตัก เราตักเนี่ย มันเยอะเกินไป เวลานึ่งแล้วมันจะฟูขึ้นมา เราต้องเปิดฝาแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วให้มันยุบตัวลงไปนะคะ ให้มันยุบยุบตัวลงไป แล้วก็ แล้วค่อยมาราดหน้ากะทินะคะ ทีนี้เราก็มาราดหน้ากะทิได้เลยจ้า เราจะนึ่งต่อไปประมาณสักห้านาทีนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็นึ่งอีกห้านาที มาจ้าได้ที่แล้วนะคะ โอเค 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 สวยงามรอพักให้เย็นก่อนนะคะ พักให้เย็นก่อนจ้า มาจ้ายังไม่เย็นสนิทนะเรามาชิมดูก่อนนะคะ ชิมดูก่อน แป้งสูตรนี้จะไม่จะไม่แข็งนะคะแป้งมันจะนิ่มๆอืมอร่อย อร่อย อืม อร่อยจ้า อืม รอให้เย็นกว่านี้แป้งมันก็จะเข้าตัวนะคะก็จะอยู่ตัวนะคะ แป้งมันจะอยู่ตัวจ้าไม่ใช่เข้าตัวจ้ะ อร่อยมากเลยค่ะ โอเคจ้าวันนี้นำเสนอกล้วย กล้วยไข่ หน้ากะทิจ้ะ